Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันอะไร I dag er det lørdag. 11. september 2021. 11. september 2021. 11. september 2021. วันนี้คือวันเสาร์ที่ 11 เดือนกันยายนปี 2021 นะคะ สำหรับวันนี้ถึงจะเป็นวันหยุดแต่ก็เป็นวันสำคัญพิเศษที่จะมีคนหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่อยู่ในประเทศอเมริกานะคะ ก็จะรำลึกถึงวันที่ 11 เดือน September เกิดตึกถล่มที่อเมริกานะคะ ก็อย่าลืมหรือว่า911 ก็อย่าลืมติดตามข่าวนะคะ เพราะว่าครบวันนี้ครบกี่ปี เดี๋ยวก็อยากให้ทุกคนไปติดตามที่หน้าจอโทรทัศน์หรือว่าตามสื่อต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ